มีแขกค่ะเพื่อนๆ เป็นฝูงเลย นี่รุ่นใหม่นะ อพยพมาจากไหนไม่รู้เนี่ย พอดีบ้านเราเข้ามาหาที่นอนมั่ง นู่น เยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นฝูงเลย แล้วก็เพิ่งเห็นเนี่ยว่า หันเปิ้นขี้ลงห้าเจ้า ก็ว่า เออ มีนกมานอนอยู่ตี้นี่ สงสัยตะคืนจะนอนตี้นี่แล้วเนี่ย ดู โอ้ย บินวนบ่อป๋า You are welcome to our home, sweet home. อ๊อด ผ่อบินวนนะ บินว่อนรอบบ้านเฮาเลย บ่อป๋า ได้แหล่ง <laughs> ได้แหล่งใหม่ ว้าว สดชื่นค่ะ อุ้ย วน อ๋อ อยู่ได้เลยค่ะ ตามสบาย อาหารก็มีให้พร้อมเรียบร้อย ผลไม้ก็มี แมลงก็มี ปลาก็มี เชิญทุกท่านตามสบายเลยค่ะ โอ้ มีความสุขค่ะ มีความสุข เออ อันนี้เปิ้นฮ้องนกหยังฮะ นกเอี้ยงก่อบ่ใจ้นี่ เป๋นฝูงเลยเจ้า โอ้ วน มาเซอร์เวย์ เซอร์เวย์แหล่งที่พัก แหล่งอาหาร ตี้บ้านมีผลไม้หลายอย่างนะ หลังบ้านมีบะจมปูหลายต้น มีอินจัน มีน้อยโหน่ง มะม่วง อ๋อ หลายอย่าง มะขามเทศ ตะขบ ต๋อนเดียวหน้าหนาวเฮาจะไปนั่งอยู่แถวนั้นต๋อนเมื่อคืนนะเจ้า อะหยังก็ ค้างคาวเจ้า ค้างคาวต๋อน 6 โมงทุ่มอย่างเงี้ยเจ้า เปิ้นจะบินกิ๋นแมลง โอเคเจ้า เจ้า ชมนกชมไม้